24 October 2022.
นู้นป้าไม้ไปแล้ว ป้าไม้ไปแล้ว
อย่าเพิ่งร้องเพลงก่อน
เร็วๆตะเลียนเร็วๆ
ร้องเพลงก่อน
โอ้
สวย
สวย
เค้กยาวแท้ว่ะ
เค้กเยอะจังเค้ก ป้าไม้เค้ก
เอากระเป๋าเงินไปคืน
ยายแตน
ของใครเสร็จแล้วบอกนะจะปิดไฟ
โอ้ยอะไรมีแต่ของน้อยๆอย่างที่คนละคำละคำเลยเนี่ย
อย่าไปจับสิ เดี๋ยวของคนเมฆหมดเลยแหละ
ใช้น้องเหนือ
เหลือสอง
ใช้ห้องไอ้เมฆ
อ่ะเรียบร้อย
เมฆมาทำไม ฮะ
ปิด Happy Birthday ก่อน Happy Birthday กับน้องเมฆก่อน
เมฆ
Birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
ก็ยังตาเหลือง
Happy birthday, Happy birthday,
ตู
Happy birthday to
Happy birthday to you.
อันนี้คือบ่เบาอยู่
Happy birthday to
อ่ะตบมือด้วย
you.
Happy birthday to you.
Happy birthday เจ้าของวันเกิด
Happy birthday Happy
เสียงดังๆ
เสียงดังๆว่ะ
birthday Happy birthday to you.
Happy birthday อาเปล่า
เป่าเลย
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเอามาเป่าพี่เหนือไม่เป่าเหรอ
เป่าพี่เหนือเป่าด้วยสิ
เดินมาทางนี้สิคะ
เป่าด้วยเป่าด้วย เอาพี่เหนือเป่านี้พี่เหนือเป่านี้
เฮ้ย พี่เหนือเป่าช่วยกัน
โอ้
โอเค
ปากกว้าง นั่น